ถึงเราไม่ใช่ชินจังจอมแก่น แต่เราก็ทำหมูแผ่นมาให้เธอนะ
Cut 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 cut
ฮะอะไรอะพี่
เดี๋ยวให้เห็น product ด้วย ซูม ซูมเข้าไป
ซูมด้วย
แจ่ม
อ่าซูมนะซูมนะ
อีกนิดนึง
ซูมนะซูมนะอ่าซูมพี่
เยี่ยม เอาเลย
ไกลขนาดนี้ได้ยินได้ไงเนี่ย
เพราะเรามี Saramonic Witalk เก้า SE intercom ไกลแค่ไหนก็คือใกล้ โหลโหลโหล ได้ยินไหมเซียน test
อินเตอร์คอมคือเครื่องมือที่เราใช้ในการสื่อสารในกองถ่ายนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องมี hub ตัวกลาง และก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้ถึง ห้า Channel
ห้าคนเลยเหรอ โอเคพี่เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยว
แต่มันก็จะมีอยู่บางครั้งครับที่คุยกันในหูจนฟังไม่รู้เรื่อง เราก็แค่กดปุ่มนี้ค้างเอาไว้ทุกอย่างก็จะเงียบลง จะถ่ายกันยังอ่ะ เออ เร็วๆหน่อย มี power ขึ้นมาทันที แล้วบางครั้งที่คุณไม่รู้ว่าเพื่อนคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่ครับ
อันเนี้ยเมียกูใช้มาซื้อไม้ขนไก่
เพราะว่าเราจะได้ยินทุกอย่างแบบชัดแจ๋วเลย
พี่จะเดินไปไหนเนี่ย ไกลขนาดนี้ยังได้ยินด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูลองเดินไปไกลๆเลยสามร้อยห้าสิบเมตรจะได้ยินไหม
โอเคก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวถ่าย love scene ต่อไปได้เลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปเซ็ตให้แต่ตอนนี้อยู่อย่างไกลเลยเสียงรถดังใช่ไหม ตูดกด noise cancelling ชัดแจ๋วแจ่มเลยแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวข้ามถนนก่อน แป๊บนึงวะยัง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 ไม่ได้ ไปแล้ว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 
และที่สำคัญ Saramonic เขามีแอปพลิเคชันเอาไว้ควบคุมการสื่อสารให้เราคุยกันได้ง่ายยิ่งขึ้น และนี่ก็คือฟังก์ชันของ Saramonic Witalk เก้า SE นะครับ เราใช้งานสิ่งนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนตัวปิ๊งนะ มองว่าคุณภาพเสียงกับเรื่องสัญญาณนะถือว่าผ่านเลย แล้วก็เนื้อเสียงดีด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานสายอีเวนต์หรือว่าสาย broadcast หรือกองถ่ายนะ ผมคิดว่า มีติด House เอาไว้อะก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เราใช้งานกับ Wall Walkie Talkie น้อยลงเยอะ เสียงในกองก็จะเบาลงเยอะ คุยกันง่ายขึ้นเยอะนะครับ เรื่องสัญญาณที่เราใช้ก็ยังไม่ได้มีข้อผิดพลาดหรือว่าข้อบกพร่องของตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเราไปถ่ายงานคอนเสิร์ตมาไปออกกองมา ขนาดออกกองอยู่ในในโลนึง แล้วก็ออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอก ก็ยังได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ แสดงว่ามันน่าจะ work อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้เล่าถึงเรื่องคุณภาพเสียงอธิบายให้มันละเอียดตาม spec sheet พูดให้เพื่อนๆได้ยินในหูอ่ะผมคิดว่ามันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปจับกันเอาเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ Saramonic เขามี Official Shop และอยู่ที่ Fortune นะครับ ยังไงก็ไปลองหยิบลองจับกันดูได้ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง gmos ของเราด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย